สวัสดีค่ะ อาจารย์เปิ้ลค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลมาทำนายดวงของผู้ที่เกิดในวันอังคารค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะ ที่เกิดวันอังคารนั่นเอง ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเฉง นั่นหมายความว่าตัวคุณต้องมีความโลดโผนโจนทะยาน หากใครทำงานอยู่ก็เป็นจังหวะที่คุณควรจะบุกลุยสู้แต่จะต้องมีสตินั่นเองนะคะ เรามาฟังในเรื่องของการเงินกันก่อนเลยค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินมนแล้วก็พักอยู่ในเรือนวินาศ มีเกณฑ์ได้เงินแบบปุบปับฉับพลันนะ รวมถึงรายจ่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณควรจะมีในลักษณะของการวางแผนจัดการการเงินเตรียมไว้จะเป็นการดีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีเหตุแห่งรายจ่ายนั่นก็หมายถึงในเรื่องของการเดินทาง หรือมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะคะ ปุบปับฉับพลันซ่อมรถซ่อมบ้านนั่นเองค่ะต่อมาในเรื่องของการงานค่ะ ดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรประกอบกับดาวการงานที่พักองศาส่งผลให้คุณนั้นนะคะ อาจจะต้องมีการแก้ไขปัญหาหรือเหน็ดเหนื่อยบุกลุยสู้มากกว่าปกตินั่นเอง แต่อย่างไรก็ดีค่ะ การทำงานนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจมีวิริยะอุตสาหะ และต้องมีความรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารการสื่อสารต่างๆ มีโอกาสผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้นะคะ รวมถึงช่วงนี้นะคุณก็มีโอกาสในเรื่องของการเดินทางนะ แบบปุบปับฉับพลันมีโอกาสเดินทางใกล้ไกลได้ทั้งหมดค่ะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดหามงคลบูชาอันศักดิ์สิทธิ์แนะนำให้คุณบูชาเป็นพระราหูทรงครุฑลอยองค์นั่นเองค่ะ คุณจะบูชาที่บ้านหรือติดรถหรือจะติดตัวประจำตนได้ทั้งหมดเลย พระราหูจะส่งผลช่วยคุณขจัดปัดเป่าปัญหาในช่วงเวลานี้นะคะ ให้คุณมีกำลังในการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อมาค่ะในเรื่องของความรักคนมีคู่อยู่แล้วนะ ช่วงนี้ถ้าคุณห่างไกลกันนะ หรือมีเกณฑ์ไม่เข้าใจกัน ให้คุณหันหน้ามาคุยกันนะคะ ค่อยๆลด ค่อยๆปรับจูนกันนะ ใช้เหตุผลเป็นหลักนะคะ จะส่งผลดีในเรื่องของความรักคนสำหรับคนมีคู่นะ แต่ถ้าคนที่กำลังโสดอยู่แนะนำให้คุณเดินหน้าหาเงินมุ่งมั่นตั้งใจทำงานในช่วงนี้ไปก่อนจะดีนะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของสุขภาพร่างกายช่วงแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาสมีเวลานอกเหนือจากงานปกติแล้วนะ คุณหาเวลาในเรื่องของการออกกำลังกายจะดีจะส่งผลดีให้กับตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะไปยิมหรือว่าจะเปิดนะคะคลิปดูแล้วก็ทำออกกำลังกายตามคลิปเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะคะ และอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้มีประโยชน์นะคะค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องราวของคนที่เกิดในวันอังคารนั่นเองนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามกลุ่มของพวกเราโหราศิษย์ฟันธงนะคะ พวกเราก็สลับสับเปลี่ยนกันมาทำนายดวงนะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ